สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ JK Jackie Channel กันอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของหนึ่งในทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์และก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ได้ นั่นก็คือเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในปฏิทินปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมมา จนถึงล่าสุดกลางเดือนกุมภาพันธ์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาเล่นเนี่ยมีอยู่ ห้า แมตช์ชนะรวด สิบห้า คะแนนเต็มยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นทีมในอันดับรองจ่าฝูง นะครับก่อนที่จะไปว่ากันถึงตรงนั้น อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้รับชมคลิป คลิปของ JK Jackie Channel นะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมลองย้อนไปทบทวน ตารางคะแนนผลงาน ในซีซั่นที่แล้วซึ่งเป็นซีซั่นที่อาร์เซนอลลุ้นแชมป์ พลาดท่าในช่วงเดือนเมษายน ได้แค่ที่ สอง กับ ฤดูกาลนี้ในจำนวนนัดที่เท่ากัน ยี่สิบห้า แมตช์เท่ากัน คุณผู้ชมลองดูตารางคะแนนเปรียบเทียบเอาทั้งฝั่ง ปีที่แล้วก่อนก็แล้วกันนะครับ ปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมดูครับเป็นจ่าฝูง ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบเก้า แพ้ไป สาม ยิงได้ ห้าสิบหก เสีย ยี่สิบสาม มี หกสิบ คะแนน รองจ่าฝูงคือแมนซิตี้ ตามอยู่ ห้า แต้ม แต่ว่าแมนซิตี้เขาก็ยิงเยอะใช่ไหมหกสิบสี่ ก็ดูตัวเลขให้ดีนะครับ ปีนี้ ยี่สิบห้า นัดผ่านไปอาร์เซนอลยังเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์อยู่อันดับ สอง ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สี่ ยิง ห้าสิบแปด เสีย ยี่สิบสอง เป็นทีมที่มีผลต่างประตูได้เสียดีที่สุดแล้วแต้ม ห้าสิบห้า คุณผู้ชมครับ เท่ากับว่าอาร์เซนอลเนี่ย ยังมีมาตรฐานในการเป็นทีมร่วมลุ้นแชมป์แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นจ่าฝูงมี หกสิบ แต้ม ปีนี้เป็นรองจ่าฝูงมี ห้าสิบห้า แต้ม ก็อาจจะแต้ม drop drop ไปบวกลบ สี่ห้า แต้มเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่โดยมาตรฐานก็ยังอยู่ในกลุ่มทีมที่จะร่วมลุ้นแชมป์ สังเกตนะฮะยอดที่ประตูทำได้กับเสียเนี่ยมันใกล้เคียงกัน นั่นหมายความว่า ดัชนีชี้วัดของอาร์เซนอลก็คือ ยังเป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่ เราตีค่าจากปริมาณทั้ง สอง ฤดูกาล ยี่สิบห้า แมตช์เท่าๆกัน นะครับหย่อนกันไปนิดนึงเพราะว่าปีที่แล้วชนะ สิบเก้า ใน ยี่สิบห้า แต่ปีนี้ชนะ สิบเจ็ด ใน ยี่สิบห้า เสมอก็ก็เยอะอยู่ แต่ก็ถือว่า ห้าสิบห้า แต้มกับ หกสิบ เนี่ยมันก็ในระดับใกล้เคียงกัน คือปีนี้ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลมันโดดขึ้นมาทีมเดียว ขณะที่อาร์เซนอลกับแมนซิตี้เนี่ย เห็นไหมครับมันมันสูสีกันอยู่ มันไม่ได้ทิ้งกันเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในเฟรม ยี่สิบห้า นัดลิเวอร์พูลยัง ยังอยู่ต่ำกว่าพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ลิเวอร์พูลโดดขึ้นมาก็โอเคว่าเป็นผลงานที่ดีของลิเวอร์พูลแต่ว่า ตัวอาร์เซนอลเองยังคงมีมาตรฐาน ประเด็นที่น่าสนใจในฤดูกาลนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าห้านัดตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาจนถึงล่าสุดที่ชนะรวด ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูเนี่ยเฉลี่ย นัดละ สี่จุดสอง ประตู นะครับก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่ไปฟอร์มตกในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม แพ้ไป สาม แมตช์โดยเฉพาะ สอง นัดสุดท้ายก่อน เปลี่ยนปฏิทิน กับแพ้ทั้งเวสต์แฮมแพ้ทั้งฟูลแลม โดนมองว่าอุ๊ยอาร์เซนอลปีนี้แย่แล้ว นะแต่ว่าพอ ข้ามปี นะครับอาร์เซนอลกลับมา อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการชนะรวดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็เลยทำให้มองว่าอาร์เซนอลก็ยังคงมีมาตรฐานอยู่ ก็คือแค่น่าเสียดายว่าการแพ้เวสต์แฮมกับฟูลแลมเนี่ยมันไม่น่าเกิดขึ้น เพราะมันเป็นทีมในกลุ่ม ถามว่ายากไหม ก็อาจจะเป็นคนที่พูดว่าลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ก็ ก็น่าจะเก็บได้แต่อย่างว่าแหละฟุตบอล ทุกทีมมันจะมีช่วง on form คือเข้าฟอร์มและ off form ก็คือหลุดฟอร์มแมนซิตี้ก็มีช่วงเดือนพฤศจิกายน อาร์เซนอลเป็นธันวาคมคราวนี้ไอ้พวกครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยประมาณสิบเก้านัด ถ้าคุณหลุดฟอร์มเนี่ยแล้วคุณสามารถจะปรับตัวได้ แต่เนี้ย มันก็จะทำให้การพัฒนาทีมของพวกเขาเนี่ย มันจะไล่ล่า ในการเก็บคะแนนได้มากขึ้น ตรงนี้น่าสนใจนะ การยิงประตู ก็เป็นส่วนสำคัญของอาร์เซนอลมีตัวเลขที่ชี้วัด ว่า อาร์เซนอลเป็นทีมที่ ไม่ได้พึ่งกองหน้า ไม่ได้พึ่งศูนย์หน้าตัวเป้ากาเบรียลเชซุสเนี่ยเจ็บ ในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในห้านัดเนี่ยกาเบรียลเชซุสก็ทำประตูได้ ในระดับเดียวกับบูกาโยซาก้าแต่ถ้าเราดูยอดรวมของ จำนวน ประตูที่เกิดขึ้น มิเกลเดต้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าอาร์เซนอลเนี่ย ยิงประตูเฉลี่ยเฉลี่ยกันลองดูตัวเลขกัน อาร์เซนอล ในซีซั่นนี้นะครับ คนที่เป็นดาวซัลโวก็คือบูกาโยซาก้าสิบสองลูกเห็นไหมครับในพรีเมียร์ลีกตามมาด้วยเลนโดทอสซาเจ็ดลูก นะครับ มาร์ตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์นะครับตัวรุกห้าลูก กาเบรียลเชซุสเนี่ยสี่อาจจะน้อยไปหน่อยนะหน้าเป้า กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ปีกซ้ายห้าลูก เอ็นเกเทียตัวสำรองห้าไคฮาเวตถ้าเล่น false nine หรือเล่นกลางก็ยิงไปห้าลูก คุณผู้ชมดูนะฮะกาเบรียลมากันเยสสี่ลูกนี่คือเซนเตอร์แบ็ก ดิแคนไลส์นักเตะใหม่สี่ลูก วิลเลียมซาลิบาสองเบนไวท์ก็ยิง นะครับ หลายคนก็ยิง นี่ครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย กระจายกระจายกันยิงคนที่ไม่ทำประตูเนี่ยก็จะเป็นจอร์จินโญ่นี่ยังไม่ยิง เวล่ายังยิงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลก็คือว่าทุกคน มีส่วนร่วมในการยิงประตู ไม่ได้พึ่งใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้พึ่งเชซุสไม่ได้พึ่งหน้าเป้า อาร์เซนอล อาจจะมีดาวซัลโวเป็นบูกาโยซาก้าซึ่งเป็น ปีกขวา แต่คนผู้เล่นคนอื่นๆในแนวรุกทั้งเชซุสมาร์ติเนลลี่หรือทอสซา เดคาไลจอร์จินโย กองหลังอย่างมากันเยสซาลิบาก็ยิง ซินเชนโกก็ยิง เบนไวท์ก็ยิง <laughs> โอ้ นี่เป็นผลงานที่น่า ประทับใจกับนักเตะ มีส่วนร่วมในการทำประตู และคุณผู้ชมครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ทำประตูด้วยลูก set piece ไปรวมจุดโทษนะลูกนิ่ง set piece ก็เตะมุมฟรีคิกที่มีส่วนทำให้ได้ประตูเนี่ย ยี่สิบห้า ลูกด้วยกัน เป็นทีมที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้มากที่สุด อันเนี้ยเป็นอาวุธเด็ดจะเป็นอาวุธลับก็ได้ ลูกตั้งเตะเตะมุมเมื่อไหร่เนี่ยคู่แข่งก็เจอแท็กติกการ เล่นของอาร์เซนอล วิ่งก่อนวิ่งหลังวิ่งพร้อมกันสี่คนอะไรแล้วแต่แล้วแต่โค้ช set piece เขาจะ คิด แผนอ่ะแต่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่มาเติม ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตอนแรกมีข่าวว่าน่าจะซื้อไอแวนโทนี่บ้าง โอซิมเฮนบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามิเกลเดต้าบอกไม่จำเป็น เราก็ใช้ศักยภาพนักเตะที่มีอยู่ในการที่จะทำประตูแล้วมันหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นดัชนีชี้วัดตรงนี้ มันมีความน่าสนใจนะ คุณผู้ชมว่าการยิงประตูเนี่ยมันมีส่วนที่จะทำให้ทีมได้สามคะแนนและก็มีโอกาสที่จะ นำไปสู่ ชัยชนะ เกมรับนะฮะ ก็จะทำให้คุณมีพื้นฐานที่แน่นหนา นะครับทีมที่จะคว้าแชมป์ลีก สูงสุดเกมรุกมันต้องมีอยู่แล้วธรรมชาติเกมรับต้อง ไม่พลาดปีนี้อาร์เซนอลเนี่ยคลีนชีทไปสิบก็ถือว่าครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนนัดที่ลง อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ เอาในกลุ่มลุ้นแชมป์นะ เดี๋ยวเจอกันอีกในช่วงเดือนมีนาคมไปปลายเดือน อาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ไปแล้วอาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูลอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล เหลือเจอแมนซิตี้เท่ากับว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่เพลี่ยงพล้ำให้ใครเลย เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บสี่คะแนนนะชนะ สามหนึ่ง กับเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจอแมนซิตี้เก็บแล้วสามเพราะนั้นนัดต่อไปเจอแมนซิตี้เนี่ยถ้าเสมอนี่ก็ถือว่าเท่าทุน แต่ถ้าชนะก็เป็นโบนัสที่มัน ได้สามคะแนนที่มีค่ามากกว่าสามคะแนนปกติเพราะฉะนั้น เราก็ต้องติดตามดูอาร์เซนอลว่า หลังจากเนี้ยชนะรวดมาห้านัด สื่อมวลชนก็ มองอาร์เซนอลผู้สันทัดกรณีก็มองแม้ว่าการจัดลำดับจะเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล แต่ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการคาดการณ์นะครับเป็นความน่าจะเป็นแต่ด้วยฟอร์มที่เราเห็นเนี่ย เกมรุกก็กลับมา ทำงานแล้วเกิดผลเกมรับก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ถ้าเทียบกันในกลุ่มนำ ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ดูจากตารางคะแนนนะ อาร์เซนอลก็เสียประตูน้อยกว่า เห็นไหมการยิงประตูก็เรียงกันเลยทั้งสามทีม มันใกล้เคียงกันมาก เอาละ นับจากนี้เป็นต้นไป นะครับ ก็โยนไปที่สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยมันก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มต้นมีนาคมคุณผู้ชม เริ่มต้นมีนาคมก็คือในสัปดาห์หน้า เราก็จะได้เห็น การ เล่นภายใต้ความกดดันที่มันมีมากขึ้นทั้งสามทีม แต่เหนือสิ่งอื่นใด เจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ ถ้าถามผมนะ ก็พร้อมที่จะเป็นแชมป์ได้นะ ก็พร้อมที่จะเป็นแชมป์ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แม้จะถูกจัดวางไว้เป็นแค่เต็งสาม แต่ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลก็มีศักยภาพ มิเกล อาร์เตต้าอาจจะประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ น้อยกว่าเจอร์เกนคล็อปแล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอลา แต่ว่านี่คือขั้นตอนการเรียนรู้ปีที่แล้วคุณหลุด ในเดือนเมษายนเจอกับความกดดัน แล้วพอมีนักเตะเจ็บแก้ปัญหาได้ไม่ดีอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่อาร์เตต้าก็ คงจะจำเป็นบทเรียนแล้วนำมาแก้ไขสู้ในฤดูกาลนี้ มาตรฐานยัง ถือว่าเท่ากับปีที่แล้วนะเพียงแต่คู่แข่งมันเพิ่มมาเป็นแมนซิตี้ทีมเดิมและลิเวอร์พูลที่ มีผลงานที่มันก้าวกระโดดมาจากซีซั่นที่แล้ว เพราะฉะนั้นแฟนๆ ปืนใหญ่หรือสาวกกูนเนอร์สนะครับ ก็มีความหวัง แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมั่นใจได้ว่าทีมของพวกเขาก็มีโอกาสจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ไม่ใช่ ไม่มี เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ ห้านัดที่ผ่านมาแฟนอาร์เซนอลก็น่าจะเชียร์ทีมอย่างมีความสุข ชนะรวดก็หวังว่าจะคงรักษาฟอร์มให้มันต่อเนื่องซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าตลอดเดือนมีนาคมที่จะถึงนะครับ อาร์เซนอลก็น่าจะเดี๋ยวมันก็จะมีแชมเปี้ยนส์ลีกมาใช่ไหมแล้วอาร์เซนอลก็น่าจะที่ใกล้ที่จะ เก็บคะแนนแล้วก็ทำแต้ม วัดกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมีเกมที่จะเจอกับแมนซิตี้หนึ่งนัด ซึ่งก็น่าจะเป็นเกมที่ยากของอาร์เซนอล สุดๆนะฮะก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาจะทำได้ดีขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าสิบสามนัดสุดท้ายที่เหลือ ทุกเกมมีความสำคัญหมด แล้วก็ยังเชื่อว่าเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีโอกาสนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เพียงแต่ตอนนี้ที่นำมาพูดเรื่องของอาร์เซนอลเนี่ย จะชี้ให้เห็นว่า เกมรุกของพวกเขาเนี่ยดุดันมากๆแล้วก็ สามารถจะยิงประตูได้โดยไม่ต้องพึ่งใครคนใดคนหนึ่งถ้าซาก้าไม่ยิงก็จะเป็น มาร์ติเนลลี่ทรอสซา นักเตะคนอื่นๆโอเดการ์ด เดแคลไลส์มีลูก set piece มาแถมมาทำให้คู่แข่งต้องพะวง เพราะนั้น อาร์เซนอลเป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับ ในคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าแฟนๆปืนใหญ่ ก็น่าจะได้ร่วมลุ้นไปกับแฟนหงส์แล้วก็แฟนเรือใบสีฟ้า อย่างเข้มข้น และสนุกตื่นเต้นแน่นอน ชมคลิปจบแล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ